พอคนแล้วมันคู่ เอาไม่ได้เราก็ขาด เดี๋ยวของไม่เคยไหวอะไรหรอกเนาะ ไหนล่ะไหนหอปักอะไรมาด่า โอ้บอกว่าอะไรตกเลย มีการทำไอ้ อะไรตก
แว่น แล้วหนม ไหนคนที่เหลือไปไหนล่ะ
แม่จริงทะเลเขาจับรางวัลได้
ไปเอาเลยไปเอา
ได้แล้วทีมหญิงได้แล้ว
เขาจะจับรางวัล
ป้าไม่ชอบก้มอย่างว่าเลยผมไม่ชอบก้ม
เขาเรียกว่าคุณแม่ ว่าแต่สี ทะเล
จะไปเงยหน้าถ้าเงยหน้าเห็นเลยเมื่อไหร่
ไหนได้อะไรได้อะไร ได้อะไรนั่นน่ะ ทอง1 บาท ทอง1 บาท
คนนั้นน่ะผู้ใหญ่
มันแรง ขึ้นมาไม่ได้
โอ้ผมรอเขาดู เฮ้ยเดี๋ยวขากลับเองหรอกผมจะไม่นั่นเอาไว้เม็ดเขาแล้วก็ปลูกไว้ข้างทางเดี๋ยว
เก็บฟักเดียวก็พอ
โอ้ยพักเดี๋ยวหน่อยพวกเอาไปปลูกไว้เต็มบัดเด้อ
ขึ้นมอเป็นไงได้ไหม นะขนม น้ำตามได้เลยของกิน นอนจอดนอนจอดนอนดีกว่า เดี๋ยวลง นี่ทองได้ทอง1 บาท <laughs> แมน
ทอง1 กิโล
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไอ้หมู
ข้าวเหนียวหมู
อร่อยไหมไหนลองรีวิวอร่อยไหม อร่อยไหมข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียว
ไปถึงก็นานยัง
ฮัลโหล
นี่มดจะจอดนั่งเล่นกัน
คิวขายเลย อารมณ์ลมเลยนะ ต่อชนลมเก่ง กิ่งเลยในรถ โดนรถชันลมเลย
ลองที่มัดเสียงน้องกวดโอ้ไปลองดู
นั่นดิ
มันจะขาด
นั่งลากเอาเหมือนร่างกาย เป็นไง
ปั่นขึ้นเนี่ย ปั่นขึ้นเนี่ย ฉันจูงขึ้น
กูจูง
เนี่ยปั่นขึ้นเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ฉันจูงเลยเหรอ
ปั่นขึ้นเลยนี่สมองปั่นขึ้น
มด มันมดเกียร์
ปั่นขึ้นมอตรงนี้ปั่นขึ้นได้
มันมดเกียร์
เอ้ของหวานของหวาน
ข้างหน้าลิ้นไม่ได้
ไปเอาของกินอยู่นู่นเต็มเลย
ของหวานนู่น
นู่นมี3 อย่างนู่นไปเอายิบเอาเลยเลยมีน้ำเปล่ามีอะไรสารพัด ไปเลยไปเลย
เอาเผื่อได้เด้อ เดี๋ยวว่าเผื่อกันหน่อย
แดดแรงแต่ก็ลดแดดหนาวเนาะแดดแรงแดดหนาว
เอาอย่า
ไปเอาของไป
เก่ง เลยขยะกู
ไปที่เบียร์โทรไหมเมื่อกี้เนี่ย
วางแม่ ไปรับของไปรับของ
เอา มาสิพง พัดหมี
กอง
ไปยิบมาเมื่อกี้
มีพัดหมีเอาไหม พัดหมีด้วย
มีนะเดี๋ยวไปเอาทีหลัง
มี
หัวเราะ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 นะหัวเราะเห็นหัวเราะอะไร
โอ้
หัวเราะ
โห
โอ้ กูนักกูขึ้นโม่ไม่ไหว ใช่ไหม โค้งไหลไปรูรูรู
ไปนี่
เดี๋ยวฟัง
ได้ติ๊กน้ำ
เออเดี๋ยวด้วย เออดีนะ
เออดีแล้วน่ะ
ติ๊กน้ำบีบ ติ๊กน้ำบีบ
นั่นนะขายตั้ง120เนี่ย
เนี่ยปอกเกี่ยวไหมไหนปอกไหน
ทองบาทหนึ่ง
ได้กระติ้งน้ำได้กระติ้งน้ำ
เอ้ย
เออเนี่ย
ยี่
นี่
นี่
<laughs>
ไป100 กว่าบาท120